สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มื้อนี้วันที่ 9 นะครับ กรกฎาคมนะครับเนาะ ครับผม มาฟังตัวเลขเน้นๆ พี่น้องเอฟซีครับผม ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจกันและกันนะครับ สิบ่พลาดช็อตเด็ดๆ จากทางช่องนะครับผม ครับผม ไปฟังกันครับ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่ค
สาธุ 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 นิมนต์ปู่ชีปะขาว ปู่ตา ปู่พุ่ม ปู่บุญคุณ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่อง และปัจจุปัจจัย ที่ลูกหลานมาร่วมสร้าง ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีโชคมีลาภ
ปาดคือเข้า ปาดคือเข้า มาเปิดกระสะอ่อนเถอะลืม
เป็นตะวันอยู่ครับปู่
มาเปิดกระสะอ่อนเถอะ เอามาลูกมา เอานิมนต์ปู่ตา ปู่ชีปะขาว ปู่บุญคุ้ม ปู่พุ่มมาค่ะ มารับเอาต้นกาละพฤกษ์ มารับเอาต้นบักขามแล้วพอว่าค่ะ ลูกหลานนำปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้างเนาะลูกเนาะ
ครับผม
มาเฮ็ดดีเฮ็ดงามเถอะนี่ จักหน่อยก็ออกหมากออกผลได้ จะได้โป่งใบเลย
จ้า โอ้ ครับผม
นี่ล่ะ พ่อว่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้มันโป่งใบ โป่งดอก โป่งเบี้ยออกมา
ครับผม
จักหน่อยก็เป็นหมาก ก็ได้อยู่ได้กินแม่นบ่
ครับ
ม่านกว่า คนฉลาดประเทศชาติสิได้เจริญ
ครับผม
อ่ะ มาลูกมา อันนี้รับขันของอีนางหล่า ร่วมถวายแม่นบ่ลูก
จ้า
ถวายสร้างทางพุทธศาสนา ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ขอให้เจริญเจริญ อายุวรรณะสุขะพละ ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมาเด้อลูกเด้อ 10 บาทค่า 5 บาทเด้อ กิจการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เฮงๆ แล้วก็รวยๆ อ่ะ พอละ
สาธุ สาธุ
เพิ่งพอกับพวกมาหลอกมาแรงมันคือหลายค่ะ ป้าทั้งหมด เออ พอสิไปโปรยทาน ม่วนม่วนมา เอาโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวยเด้อลูกอ่ะ อันนี้กับแม่บอกทั้งนี้กับแม่มาลูกมา เอาพอรับให้ ให้โชค ให้หมาน ให้ร่ำ ให้รวย ทั่วหน้าทั่วตา ทุกผู้ทุกคนเด้อลูกเด้อ เฮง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  จะลงทับกับของตายเรื่องหลักหน่อย เออ
ตายไปต้นมะขาม
เออ ต้นบักขาม ฉันได้แต่ 90 นางน่ะ มันคือตายก่อนเด้อ ต้นบักขามไงลงทับว่า
สัญญาใจ 90 คือเก่า
มีแต่แนวงามๆ เนาะลูกเนาะ เอารับขันลูกหลาน ขอกราบคารวะว่าค่ะ ขอให้มือโชคมือลาภมือโชคมือหมานทุกผู้ทุกคน ขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อลูกเด้อ ขอให้กิจการงานเฮ็ดอิหยังก็ให้ขึ้นให้เกิน บ่สมพอได้ก็ให้ได้ บ่สมพอรวยก็ให้รวย สมกับได้เฮ็ดได้กินได้ทานในครั้งนี้ และครั้งต่อๆ ไปเนาะลูกเนาะ ได้คือดอกมามื้อนี้ถามว่าอีพ่อ ขอพรจากองค์ปู่ชีพะขาว องค์ปู่ใหญ่ของเฮาเนาะลูกเนาะ พร้อมกับปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่องมาเป็นสักขีพยานว่าลูกหลานได้มากราบถึงหอปู่ชีพะขาวแล้ว ทำบุญไปเรื่อยๆ เนาะ อีนางหลานเฮ็ดมาเรื่อยๆ นะ ดีมาก ดีมากลูก เป็นเด็กดีด้วย จะได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้หมานไปเรื่อยๆ แล้วลูกเด้อ เขาเรียกว่า เสบียงบุญ สะสมบุญ มีเสบียงบุญ เบิกกินได้ เบิกทานได้ นั่นแหละ ดีแล้ว ดีแล้ว คุณนำ บก.ศาลา สร้างบุญสร้างกุศลไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้กำลังสร้างท้าวเวสสุวรรณ รุ่นประทานโชคลาภ ยืมความสูงฮู้จักบ่เท่าใด ความสูง 5 เมตร 90
ครับผม
5 เมตร 90
ครับ
ให้มันมีเก้ามันจังดี เข้าใจบ่
ครับผม
5.90 5.90 นะลูกนะ
ครับ
ความสูงของท้าวเวสสุวรรณรุ่นประทานโชคลาภ รุ่นประทานโชคลาภ รุ่น 90 90 ไผว่าเด้อเนาะ ลูกหลานมามื้อนี้อีพ่อ ขอค่าน้ำมูกน้ำมัน ล้างรถนำเด้อพ่อ รถเมาหลายว่าซั่นว่าเนาะ อ๋อ คือมีแต่ขี้ตมอีพ่อว่าค่ะ ฝนกระตกแฮงแฮงว่าค่ะ มาด้วยจิตมาด้วยใจเนาะลูกเนาะ อยากเฮ็ดอยากสร้างอยากกินอยากทานอยากมากราบคารวะถึงหอปู่ชีพะขาวว่าค่ะ ในเมื่อได้มาแล้วพ่อก็สิให้โชคแล้วลูกเด้อ
สาธุ
งวดนี้ฮู้จักบ่ว่าสิเฮ็ดจังใด พ่อสิให้อีนางนาคน้อย เอากาวติดแมงวันน่ะไปติดอยู่บ้านอีนางนาคน้อยได้ ติดให้มันออกแล้วลูก
ครับผม
ติดให้มันออก ว่าเป็นจังไดก็ติดให้มันออก ติดอยู่รถพอมันเกะกะ เพราะว่า
ครับผม
อีนางนาคน้อยบ่มีเวียก กลับเมือบ้านไปติดซะก่อน ไปติดแอดแปดว่ะ
ติดแอดแปดได้บ่ปู่
ติดแล้ว จังเอามา พ่อจังสิเอาไปกองสลาก มันจังสิบ่หลุด จังใดก็บ่หลุด จังใดก็บ่หลุด คันติดดีเนาะลูกเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องไปติดอยู่บ้านอีนางนาคน้อย พ่อคือบ่ติดอยู่บ้านพ่อ บ่ คนหลายติดบ่ได้ ติดอยู่บ้านอีนางหล้า หาเก็บถุงบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ คนอัง
คนอัง
เออ เอาไปติดหม่องว่างๆ บ้านอีนางนาคน้อยเนาะ คนจะเงียบดี แม่นบ่
ครับ
ติดแล้วก็สิได้มีสมาธิเด้อ ติดเรียบๆ งามๆ เด้อลูกเด้อ จำไว้เด้อลูกเด้อ เออ ไปติดอยู่บ้านอีนางนาคน้อย
ไปติดตัวใดล่ะปู่
กันยังว่าไปติดอยู่บ้านอีนางนาคน้อย เข้าใจ โอเค
เข้าใจครับ
ฮู้จักบ่ ลืมว่าติดตัวใด
บ่ฮู้จักแล้ว
ติดตัวที่เขาสิให้ออกวันที่ 16
ครับผม
ฮู้จักบ่
บ่ครับ
เออ ลืมปึ๊กปึ๊ก ยังบ่กดจ้า
ครับผม
พอได้ว่าให้บ่ชอบจ้า
ครับผม
ก็ได้เงินบักมันปึกนั่นนะ
ครับ
เออ ปึก ฮู้จักสอคนมันไข้เด้อ
ครับผม
เนาะ
ครับ
คนฉลาดนี่เก็บไว้บ่ปาก บ่ได้ค่ะ พวกปึกปึกฮู้จักถามคนไข้อยู่นะ เออ ยืมสงสัย
สงสัยแล้วปู่เอ้ย
ไปติดอยู่บ้านอีนางนาคน้อย บ้านเลขที่ 11 แล้วก็ 1 เนาะ
ครับ
หนึ่งสามตัวเนาะปู่
11 แล้วก็ 1 เนาะ
จ้ะ
น่ารัก ไปติดอยู่หั่นล่ะยืม
ครับ
บ่ได้ไปติดอยู่หม่องอื่น มันคือข้านติดเนาะ
ครับ
อีพ่อติดใต้ดินติว่าค่ะ มึงติดเทิงฟ้าว่าค่ะ ยืมสงสัยนะ
สงสัยแล้วปู่
แล้วแต่สิติด ยืมแล้วแต่สิติด พ่อบ่ห้าม
ครับผม
อีนางนาคน้อย คันขึ้นหลังคาได้ก็ขึ้นไปหลังคาติดก็ได้ เอาที่สะดวกสบาย
ครับ
คันคิดว่าติดอยู่ข้างล่างมันปลอดภัยก็ติดอยู่ข้างล่าง
ครับ
แต่ว่าคันมักหวาดเสียวก็ขึ้นหลังคา แล้วลูกเอ้ย
ครับผม
ไปติดหม่องมันหวาดเสียวก็ได้เด้ออีนางนาคน้อย
ไปติดหม่องมันหวาดเสียวติปู่
ว่าเคยลองเบิ่งท้าทายคนเนาะ เอาบันไดขั้นขึ้นเนาะ
ครับผม
ย่างขึ้นไปอีนางนาคน้อย กูขี้คร้านบอกกับเครื่องหน้าบูดว่าซั่น ไปติดเครื่องหลังคาก็ได้ บ่มีไผว่าให้กูเลย
นี่แหละไปถามปู่กัน ติดช่องทางเลยพ่อคนหน้าบูดเนาะ
สงสัยสิได้ติดเครื่องหลังคาน่ะ
ครับผม
พ่อคือว่านะ
ครับ
เออ คนจังบ่รบกวนเนาะ
ครับผม
หน้าบูดก็รบกวนคนใด
ครับ
ธรรมดา
ย่านติดบ่แน่นนะปู่
เออ ให้ว่าถึงตาบ่มาหน้าบูด โอ้ กูสิติดแล้ว บ่มากูนายบักอันนี้ เออ พันว่า
จ้ะ
คันไปติดอยู่เทิงสูงๆ น่ะ
ครับ
บรรยากาศมันดีเลย
จ้ะ
บรรยากาศดีบ่ปู่
บ่มีไผรบกวน แล้วเบิ่งอันนั้นแล้วเบิ่ง โอ้ มีบรรยากาศเต็มมาสิเรียบๆ งามๆ
ครับผม
ดีคือกันเนาะ อีนั่น ครับ ว่าพ่อออกแบบให้เด้อ ไปติดเทิงหลังคา ได้มาติดข้างล่างพอ ติดข้างล่างทั้งคนหน้าบูดเนาะ มันคืออารมณ์เสีย บ่เป็นท่า บ่เป็นท่าเนาะ เนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ให้อีนางนาคน้อย ขอฝากความหวังกับอีนางนาคน้อย ให้ติดให้มันได้ ห้ามให้มันหลุดเด็ดขาด เข้าใจบ่
ครับ
ติดให้มันอยู่ครึ่งหนึ่งเลย คันบ่แน่ใจ ให้อีนางกองกอย อีนางกองกอยหลังคาสิพาหรู อีนางกองกอยขึ้นไปหลังคาพาหรูเลย มันหนักเนาะ ต้องให้อีนางนาคน้อยแบบไปปลอดภัยดีเนาะ
ครับ
เออ ไปติดตรงนี้ละว่า ติดให้มันดูแล้วบัดนี้เด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ก็ไปเอาให้มันแล้วซะเด้อลูกเด้อ เฮ็ดต้นเงินต้นคำมา อยากเฮ็ดอีกงวดถึงมาพอว่าค่ะ อยากได้ต้นบักขามไงมาถวายอีพ่ออีก ฝากที่นางนาคน้อยเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเด้อลูกเด้อ นางละคนสิโชคสิหมานมันเป็นจังซี่ตัว
ครับผม
เออ เว้าถูกคอยอถูกต้องได้เลยนะว่า บ่ได้กลับอีกต่างหากเลย
บ่ได้กลับติปู่
บ่ ง่ายหลายปานปอกกล้วยเข้าปากกันนะว่า
โอ้ ครับผม
มาเฮ็ดดีกระดอกกระเดียบาดดีคืออีนางนาคน้อยก็ได้เนาะ
ครับ
เฮ็ดแบบบ่แอบแฝงเนาะ
ถืกใจคนทุนหน่อยได้แม่นบ่ปู่
แม่น ช่วงเมื่อบ่มีเงินก็ได้นะว่า
ครับ โอ้ สาธุ สาธุปู่ สาธุ สาธุ
ย่างไปฮะฮะ ว่าน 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 ว่า น้ำบักพร้าวกะหวาน
ครับผม
มื้อนี้น้ำบักพร้าวกะหวาน
มื้อนี้ติปู่
เออ ลูกหลานมาหาพ่อก็ดีใจแล้วลูกเด้อ ครับ ให้ได้บุญได้กุศลทุกผู้ทุกคน ให้ร่ำให้รวย หางมือดีได้แล้วลูกเด้อ เออ บ่ทันเหมือนกล่าวมาใช่ด้วย อันนี้ของผู้ใด
พัฒนารีค่ะ
พัฒนารีว่ะ ถามว่าจะได้โชคได้ลาภได้โชคได้ ได้ย้อนหยัง บ้านเลขที่อีนางนาคน้อยบ่แม่นนะ แม่นว่า 19 ล่ะ
แม่นว่า 19
ไปติด 19 มาเออ
ไปติด 19
เออ ไปติดอยู่บ้านอีนางนาคน้อย ครับ 19 น่ะ เพราะว่าบ่ทันจบเลยดิ
ครับผม
เออ มาเปิดจักทัน
ติดแล้วเอามาให้ปู่แม่นบ่ปู่
ติดแล้วก็เอามา พอสิไปกองสลากก็ยังว่า
เอาใส่ถุงยามมาพร้อม
เอาใส่ถุงยามผู้ใดถือเพอเวอร์เพอเวอร์ว่ามันปากดื่มเนาะ เอาใส่ถุง
ครับผม
โอ้ย มันจังสิขัง เข้าใจ
ครับ บ่ ครับผม
จังซั่นมันบ่ขังเลยถือเพอเวอร์เพอเวอร์เพอเวอร์ไปคือเรื่องฝนตกค่ำ
ครับผม
เรือละลายเลย ไม่ได้เลย
ครับผม
พ่อก็ต้องใส่ถุงย่าม
ครับ
ถุงย่ามพ่อน่ะ ถึงได้โชคอยู่แล้วลูกเด้อ
จะได้มาใหม่จ้า
จะได้มาอีกนะลูก ไม่มาไม่ได้ สัญญาใจแล้วไง 19 บาทนะ สัญญาใจก็พอแล้วต้องมานะ
จ้า
ไม่มาไม่ได้นะลูกนะ พ่อจะให้รางวัลใหญ่ 19 19 นะ
สาธุ สาธุ
เออ เพียงแต่ว่าไปซื้อบ้านอีนางหนักหน่อย คือ 19 นะ
ครับผม
ติดอยู่บ้านพ่อบ่ได้เข่ง เข่งเนาะ เปลี่ยนหม่องติดเลยเห็นว่ากระดาษ
ครับ
ซ้ำค่ะ แต่อีนางหนักหน่อยติดยังบ่ติดอยู่ในบ้านมันยังติดข้างหลังคา
ไปติดตั้งหลังคาบ่ปู่
เออ เบื่อคนหน้าเก่าว่ะค่ะ คือไปเนาะคนกระดาษ
ครับ
อ่ะ หมดยังลูก หมดแล้วบ่
ครับ
อาพ่อถืออวยพรให้เด้อลูกเด้อ
ครับ
ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพะขาวพร้อมปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่อง เออ มาเป็นพยานว่าลูกหลานได้มาร่วมสร้างจริง พูดจริง ทำจริง มีสัจจะจริง งวดที่สิมานี่ก็ให้จริง ให้ถูกจริง วันที่ 16 ขอให้ได้โชค 19 นะลูกนะ วันที่ 16
สาธุ
ขอให้ได้โชค สาธุ 19 ทุกคนนะนะลูกเนาะ เจริญเจริญลูก
สาธุ สาธุ
สาธุ